สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวปากกานะครับ ก็ผมไปเจอนี่นะครับ เป็นปากกาไวท์บอร์ด 1 ตัวนะครับ มันมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ มันน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวนี้มันเป็นปากกาไวท์บอร์ดของยี่ห้อ M&G นะครับ ยี่ห้อ M&G ก็ราคา 30 บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะผลิตส่งนอกนะครับ เพราะว่าผมเดินดูในร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆในจังหวัดเนี่ยก็ไม่เจอนะครับ ใน B2S ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็ไปได้มาจากร้านเครื่องเขียนร้านหนึ่งนะครับ ในจังหวัดก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันแปลกยังไงนะครับ และใช้งานอย่างไร ก็ฉีกซองไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฉีกซองไปพร้อมๆกันเลย เราก็มาดูก่อนนะครับ หน้าตาปากกาก็เป็นแบบนี้นะครับ มียี่ห้อ M&G นะครับ ยี่ห้อ M&G ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รุ่นมันน่าจะชื่อรุ่น AWM 29202 นะครับ สีน้ำเงินทีนี้เอาละมันใช้งานอย่างไรนะครับ ก็เขาบอกว่าให้กดนะครับ มันก็น่าจะ <coughs> กดนะฮะ อ๋อ ใช่ครับ มันเป็นปากกาไวท์บอร์ดแบบกดนะครับ ก็เดี๋ยวลองเอาแผ่นพลาสติกใส่นะครับ แล้วก็ตายละ มันสะท้อนแสง เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็กดนะครับ กด แล้วก็ใช้งานนะครับ พอเวลาเราใช้เสร็จนะครับ พอใช้เสร็จแล้วก็กดเก็บ อ๋อ มันก็สะดวกนะครับ เป็นปากกาไวท์บอร์ดที่ไม่ต้องมีฝาเลยนะครับ ใช้การกดอย่างนี้นะครับ ใช้การคลิกลงไปนะครับ ระบบก็จะทำการล็อกนะครับ ในนี้ก็บอกว่าเป็น whiteboard marker นะครับ S12 เนี่ยผมไม่ทราบว่าคืออะไร แต่รุ่นเนี่ยน่าจะเป็น AWM 29202 นะครับ ดูจากเนื้องานแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะหาซื้อมาใช้งานกันได้ยากสักหน่อยนะครับ ก็ ปากกาไว้บอร์ดนะครับ ตัวหนึ่งที่ ผมคิดว่ามีน้ำหนักเบานะครับ ราคา 30 บาทนะครับ เป็นปากกาที่นำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ผมมองว่ามันไม่แพงนะครับ ก็ จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปากกาไว้บอร์ดนะครับ MG AWM 29202 นะครับ ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าคลิปหน้าผมมีอะไรที่น่าสนใจมารีวิวให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ